อันนี้อุปกรณ์ยิงรีเวทนัทนะครับ อันนี้รีเวทนัทประมาณเบอร์สิบ แล้วก็น็อตตัวผู้เบอร์สิบนะครับ แล้วก็ประแจเบอร์สิบสองตัวนะครับ ใส่รีเวทนัทไปก่อน
ขออนุญาตค่ะป๊าป๊า
โอเคค่ะป๊าป๊าอนุญาตลูกไป แล้วก็ใส่อ่าใส่รีเวทนัทนะครับ แล้วก็ใส่ตัวตัวผู้ ใส่น็อตตัวผู้ตามลงไป แล้วเราก็มา fix ตัวบนนะครับ
เมาข้าวเมาข้าวแล้ว
fix ตัวบน แล้วก็ หมุนน็อตตัวเมียตัวนี้ลงนะครับ
ข้าวหอมมาตรงนี้ก่อน
อนุญาตแล้วค่ะป๊าป๊า
พอแล้ว พอแล้วเมื่อกี้เนี่ย อนุญาตอะไร
หมุนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะดันขึ้นมาแล้วมันจะ fix เอง แล้วมันจะแน่นเองเลย แหมเริ่มตึงแล้วครับ โอเค เสร็จแล้วครับ แล้วก็คลายน็อตออกได้เลย นี่ครับ โอเค
ข้าวสวยมาข้าว